สวัสดีครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับที่เข้ามาสอบถามทางเพจนะครับว่าทำไมเนี่ยหลังจากที่ทานเบต้าเอ็กไปแล้วเนี่ยจึงรู้สึกหายใจคล่องขึ้นสะดวกขึ้นนะครับไม่มีอะไรมาติดกั้นนะครับวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันนะครับสิ่งหนึ่งนะฮะอันนี้คือผมจะทดแทนก็คือเป็นปอดของเรานะครับอันนี้คือปอดของเราในช่วงเรายังเป็นวัยรุ่นหรือยังเป็นเด็กนะครับจะมีความใสสะอาดไม่มีสิ่งอุดกลั้นแบบนี้นะครับและอันนี้คือฝั่งที่นะฮะเมื่อเราโตขึ้นเนี่ยเราทำงานนะฮะเจอมลภาวะหรือแม้กระทั่งเราสูบบุหรี่นะครับหรือแม้กระทั่งช่วงนี้มีเชื้อโรคไวรัสต่างๆมากมายเลยนะฮะปอดของเราก็จะเป็นในลักษณะที่มีน้ำมันหินมีในส่วนของสารเคมีต่างๆที่เข้าไปอุดกลั้นนะฮะก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับอันนี้คือเป็นก้อนมะเร็งนะฮะเป็นเนื้อ ต่างๆแล้วก็เป็นในส่วนของถุงลมนะฮะที่จะเป็นค่อนข้างผิดปกติสังเกตไหมครับมีสิ่งอุดกลั้นเข้ามานะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราทานตัวเบต้าเอ็กตัวนี้เข้าไปนะครับคือตัวนี้นะครับมีบางคนถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมหนูเคยทานกระชายขาวหรือหนูเคยทานขิงเนี่ยของบางบริษัทนะฮะอันนี้ผมขออนุญาตไม่พูดถึงนะครับแต่ว่าทำไมจึงไม่เห็นผลเพราะว่าจริงๆแล้วในงานวิจัยเนี่ยนะครับมีผลงานวิจัยจากห้องแลบนะครับว่าเราคงรู้อยู่แล้วก็คือกระชายขาวและขิงเนี่ยมีส่วนช่วยในการฆ่าเชื้อไวรัสได้แต่ว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยฆ่าเชื้อไวรัสได้จริงแต่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อบำรุงปอดของคุณโดยตรงนะครับซึ่งจริงๆแล้วตัวเบต้าเอ็กเนี่ยถ้าเราดูหลังกล่องนะฮะนอกจากกระชายขาวและขิงแล้วเนี่ยมีสารสกัดที่จำเป็นต่อปอดถึง15ชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็น acerola cherry ซึ่งเป็นวิตามินซีระดับสูงนะครับเป็นสารต่อต้าน antioxidant หรือว่าอนุมูลอิสระนะครับซึ่งจะทำให้เราสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ส่วนหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกรด L-ornithine L-cysteine ซึ่งเป็นเจนูคลีนนะครับเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเบต้าเอ็กเนี่ยเป็นตัวที่เมื่อเราทานเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ดีท็อก ปอดตรงเนี้ยเนี่ยไอสิ่งที่มันอุดกลั้นเนี่ยนะฮะที่ติดอยู่ตรงเนี้ยให้ออกไปเวลาคนที่ทานเนี่ยประมาณสัก 7-14 วันก็จะเริ่มรู้สึกละว่าเอ้ยเรามีเสมหะที่น้อยลง เราไอน้อยลงเพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เราสิ่งอุดกั้นตรงนี้หายไปตัวเสมหะที่มันหลุดออกไปแล้วเนี่ยหรือว่าเวลาที่เราไอเนี่ยออกมาเนี่ยมันค่อนข้างชะล้างแล้วมันก็จะไม่มีในส่วนของสิ่งอุดกั้นแล้วนะครับเวลาเราหายใจแล้วเราเหนื่อยเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเพราะว่าเราหายใจได้เต็มปอดไง พอเวลาเรามีสิ่งอุดกั้นเนี่ยคือมันเหมือนมีแลกเปลี่ยนออกซิเจนกับปอดเนี่ยได้ไม่เต็มที่มันก็เลยทำให้เรามีสารคาร์บอนไดออกไซด์ในตัวเยอะนะฮะฉะนั้นถ้าเราจะเลือกสินค้าที่บำรุงปอดโดยตรงนะครับผมจะแนะนำเป็นตัว Beta X ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้กับทุกเพจที่มีตาสัญลักษณ์ตัวนี้มีบัตรตัวแทนจำหน่ายซึ่งตัวแทนจำหน่ายของบริษัทเรานะครับนั่นคือเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ผ่านการอบรมเรียบร้อยแล้วนะครับมีใบประกอบวิชาชีพนะครับสามารถที่จะให้ข้อมูลคุณลูกค้าวิธีการดูแลสุขภาพได้เป็นอย่างดีฝากไว้เท่านี้ครับ